3 คิวอย่างนี้ครับ แล้วก็ทรายนี่ก็ปั้นไปแล้วมันก็ไม่เสียมันก็อยู่อย่างนี้
ใช่มันอยู่ได้ตลอดไป มันอยู่ตลอดไปซื้อครั้งเนี้ยลงทุน
ชุด
ซื้อ
ครั้งแรก
หลังถึงจะได้กำไร
ครั้งเดียวลงทุนครั้งเดียว แล้วต่อไปเราก็ซื้อนิดๆหน่อย
ชุดหลังซื้อเฉพาะปูนเนาะ
ๆครับปูนกับทราย
ทรายผสม
ครับทรายผสมอ่ะ ครับมันไม่เยอะหรอกครับ คิวนึงนี่ก็ได้เยอะ
คิวละ
ไม่เป็นไร
คิวละเท่าไหร่คิวหนึ่ง
ว่าไง
450
เนี่ย
450
ได้ลายเสื้อยัง
450 ครับ
ได้กี่กระถาง
ดูแล้วเป็นไงสี
โอ้ก็ได้เยอะอยู่
เนี่ย
ครับถ้าคิดเป็นเงินก็3-4-5 พันนั่นแหละครับ แต่ว่าเราอันแรกเนี่ยเราเอามาปั้นเป็นพิมพ์เนี่ย เยอะ เรียบร้อยแล้วก็อ้าวกวาดไอ้เนี้ย
เฮ้ยยังไม่เนียนว่ะเฮ้ยเนียนเนียนยังหรือว่าเนียนไหม
นี่แหละครับ
เนียนแล้วใช่ไหม
แล้วก็เอาไม้กวาดกวาดกวาดให้มันก็เนียนเอง
อ้าว
นั่นแหละ
อ้าวก็ไปปั้นขายได้สบาย
แล้วก็เอามาเอาอีกนี่ลูกหนึ่ง ตรงนี้อีกลูกหนึ่งไป เอาน้ำมา
ก็มันได้ขนาดนั้นน่าจะมีคนอยากทำ
มันขี้เกียจเลยแล้วก็
มันก็ไม่ยาก
มันต้องทำหลายอันเนอะ
มันขี้เกียจ ไม่อยากเปื้อนมือไม่อยากพวกวัยรุ่นเนาะ
แต่ปูนนะคำว่าปูนนะมันหนักนะตั้งแต่ผสมนี่นะ
ก็ ถ้ามันได้ตังค์มันน่าจะอยากทำ
เดี๋ยวจะผสมปูนเดี๋ยวจะแบกทราย
ถ้าทำคนเดียวนะมันนั่นถ้ามีเพื่อนทำนะสักคนสองคนนะช่วยกันนะมันก็
มีบัดดี้
ผสมปูน
เร็ว
ก็
ยกกระถางติด
ให้ทำเลยไร
อย่างน้อยๆเอา
ถึงเวลารวมทำเลยช่วงไหนช่วงไหนว่างเว้นเนี่ยฐานต้องมาทำนี่อย่างเดียว
จ่าย อาทิตย์ละ
แล้ว จดไว้ใครทำ
500 500
จ่ายไปเลี้ยง ไว้สแต็กไว้ใช่ไหมขายอะไรก็ทำ แต่ว่ามันต้องร่วมกันทั้ง300อ่ะ
รวมการทำได้เป็นรางวัลให้กองร้อยแบ่
เออ
นั่น
งตัวแทนมา
อืม
ใครอยากได้ตังค์ก็มาทำเลยจัดเวรกันมา
เออใช่คือก็ต้องทำกันไปแล้วเขาจะเกิดความชำนาญ
ใหญ่มันออกไปทางคุณ การอยู่กันนะไอ้นี่
คือถ้าถามเด็กอ่ะเขาบางทีเขาใช่ไหม ไม่ได้มาทำ
พวกนี้ใส่ต้นอันนี้มันต้องใส่อะไร
ทำไปเดี๋ยวมันจะชำนาญแล้วจะชอบ
ก็คือทำแล้วขายได้แน่นอน
เหมือนเราแหละบางทีเราไม่เคยคิดจะเป็นทหารเลยแต่พอเป็นไปเป็นมาก็โอเคนะ
ใส่ไป
ใช่ป่ะ เคยคิดไหม แต่พอมันมีอินในอารมณ์เมื่อไหร่มันก็มันนะงานนะถือว่า
เอาแล้วพ่อ คนประกันนะ
ก็ไฟฟ้าหาความรู้ไปพัฒนาไป เพราะคุณก็ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร พอมาได้ทำได้อะไรถึงจะรู้ จดชื่อไว้ขายได้ หักอุปกรณ์แล้ว
ก็เราอัพราคาทาสีทางเข้าไปอีก เพิ่มราคาอีก
เพิ่มมูลค่าใช่ไหมทาสี
ถ้าทาสีก็เพิ่มราคาสีก็สีปูนเขาจะมีสีปูนต่างหาก
สายมันต้องตบป่ะ
ตบครับ
เลย
ตบให้มันแน่นครับครับ
ตบให้แน่น
เอาพิมพ์ลงไป
เฮ้ยนี่ลูกผู้พันอยากเล่นมากนะสายเนี่ย
เนี่ย
มันไม่มีโอกาสได้เล่นสาย
200 นะ
ครับ200ครับ
เนี่ยเอามา
เอาลูกนี้ด้วย
นี่นี่นี่
ต้องเอาเป็นคู่
นี่ นี่
พูดเลย
นี่หมวดทิน
ผมจะไปให้
หมวดทิน
นก
รอซื้อของทหารนี่
อ๋อได้ครับได้
ทำได้ไหมง่ายไหม
นี่รอซื้อของทหารนี่
เฮ้ยทำมันก็มันนะผู้พันว่านะ
เล่นเพลินเลย
แล้วนี่ต้องนี่ไปป่ะ ฮะ
พวกวัยรุ่นมันขี้เกียจพวกนี้
มันมีเกียรติลงขยันอยู่แต่ไม่มีใครพาทำใช่ไหม
ไม่ขี้เกียจหรอก ได้ความรู้ให้ดีๆทำได้หมดอ่ะ
เนาะ ไม่มีใครพาทำเฉย
โอ้ยอย่าพามันทำไม่เอาแล้วครับไปตัดหญ้าดีกว่าอะไรของมัน
เออ เดี๋ยวให้ได้ตังค์ก่อน ถ้าได้ตังค์ได้อะไรจะรู้
ไม่เงินต้องขยันแค่นั้นแหละเนาะ
เออ
ดีกว่าอยู่เฉย
อย่างน้อยก็ได้มาม่าสักกล่องนึง
ไปวางไว้นะบ้านนก
แล้วหนูหมดยังมาม่าเดี๋ยววันใจอีก
เปิดมาบอก
หมดตั้งนาน
อาทิตย์ละ
ไม่ใช่
เดี๋ยว
500
หมดตั้งแต่วันแรกแล้วพวกนี้
อาทิตย์นี้
อะไรนะคนหนึ่งฮะ
นั่นแหละเอาไว้ให้
เป็นไม่ใจไม่สู้เฉย
เฮ้ยถ้วยชามอ่ะ ตะเกียบอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่ครับ
ครบเลยเหรอ กระติกน้ำร้อนพังยัง
นกพวกอะไรนะมันจะชอบมาเข้ามา
เนอะโอ้ใช้ดีขนาดเลยเหรอไม่พังเลยวะ
ไม่มี ถังมันตามถังมันชอบ
แล้วอะไรอีกที่มันจะสะดวกนอกเหนือจากนี้หนู
อาทิตย์ 500
นอกจากชามอะไรแล้วเอาอะไรอีกกระติกน้ำร้อนใบเดียวพอไหมเอาอีกไหม หรือเรือแบบอื่น
เออ
หรือแบบกดดีกว่า
เอาแบบนี้ครับมันเดือดง่าย
แบบนี้ใช่ไหม
ที่มันทำวันเดียวมันก็ได้ละ 400-500
เดือดง่ายมองเห็นแล้วมันดินง่ายกินแบบร้อนๆเลย
ถ้าแบ
ถ้าแบบกดมันดูไม่ออกแล้วมันหมด
บ กินต้ม
ถามมันผงเอาน้ำใส่
แล้วถ้วยพอไหมถ้วยชามหรืออะไรอีก ฮะหนู ขาดแต่มาม่าเดียว งั้นต้องอัดมาม่าไปอีกกล่องเพิ่มอีก
ผักบุ้ง
ผักบุ้งเหรอเฮ้ยก็ต้องมาปลูกดิ
หลังกองร้อย หลังกองร้อย
ฮะ
เอาไปกวาดกวาดมันเนี้ย
ผักบุ้ง102น่าจะเยอะมาก
อ๋อนี่ต้อง
กองเทียบเลย
ต้องมีผักด้วยผัก จากญี่ปุ่นนะไหม
ผมนี่แหละ เฮ็ดเองเบิด
เนี่ยมันโอ้โหได้ปั้นทรายเย็นเลยเว้ยได้เลย ฮะ
ครับ
ก่อกองทราย
เอา
ก่อกอง มันก่อวัด
พวกนี้แต่ขี้เกียจผสมปูนทีนี้
ไป ปั้นหันเงา นั่นแหละใส่อีก
ต้องปูนยังไง
นั่นแหละตบกันอยู่ แต่ก็ลูกก่อนสิมันจะง่ายน่ะนะเห็นไหมเริ่มแล้วนะใส่อีก แต่ก็ปั้นนั่น ไปให้มันเนี้ยนะ ใส่ลงไป
พูดถึงนั่งเรียนไม่ถูกหรือนั่งไหนไฟฟ้า
มีวน
พอใช้ร่างกาย
ดีเนาะแต่ปฏิบัติเรื่องพอคือ
มันตึกเลยเนาะนั่งมันจะหลับเลยเรียนไฟฟ้าหลับ
ทฤษฎี
หลับอย่างเดียว
ไม่ไปทำจริง เป็นไม่เป็น
เอามานี่มานี่มานี่อีก มาอีกสามมา
เฮ้ย
อย่างนี้เทสเอาไปทำใหม่
ทีนี้มันกี่ขั้นลูกเดียวพอ นั่นแหละ
ข้างๆเหรอครับ ข้างๆต้องรูปไหม
ได้ไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดเป็นธุรกิจก็รูปยูซีพอท่านกินหรอก
ที่นี่
สามเถือพอเลยเนาะ โอเค มันเป็นเลย
ตาจะลงปูนนะ
อีก แต่ว่าปกติมันให้มันฝืนก่อน อันนี้มันหลายคนคนเลย เบาๆเบาๆ หลายคนเลยว่ะ แต่ปกติถ้าเฮ็ดผู้เดียวนะถ้ามึงคนยกเองก็เก่งเลย เมื่อย มันมาได้กินน้ำ นั่นเห็นไหมล่ะ
ต่อให้มันซึมมาก่อน
ให้มันซึมก่อนถ้าเฮ็ดผู้เดียวนะ มันหลายคนมีคนโลด
แค่ไอ้เนี่ยทำแค่ สอบเดียวเนี่ย อาทิตย์นึงสอบหนึ่งนี่ทำสองคนคู่หนึ่งคู่กันก็ได้ ตังค์
ไป
300-400 800
ตัวนี้ลูกไง ตัวนี้ลูกน้อย
ยิงรู้เลย
เอามาพี่ก็ได้มาลูกใหญ่ไปก่อนมาไปก่อนมา วิธีเท่ให้เท่พี่ นี่ เห็นไหมให้มันลงไหลลื่นๆๆๆให้มันอันนั้นก่อน เท่ เอามา พอ หมุน ค่อยๆอย่างนี้แหละค่อยๆหมุน
อ๋อตรงเส้นเล็กเส้นเล็ก
ค่อยๆไปเรื่อยๆไปเอาซะคืน ไป เดี๋ยวพอสะคืนไปตักปูนมา มือนะสะลงอย่างเสียแต่มันหลายๆอ่ะ
ลูกนี้ขายเท่าไหร่สี่คิดว่าสาม
เอาเคลียร์ลง เคลียร์ลง
สี่12อ๋อได้ประมาณ12 12เหมือนกัน
พ่อจะเอาคืนทีนี่พ่อแล้วพ่อก่อน
12
ไป นั่นแหละ ค่อยๆไปเรื่อยๆ ไป พ่อ เก็บปูนฮะนี่เคลียร์มาสั่นแล้วก็เก็บ ขันมาเอาเก็บใส่นี่แล้วก็เทใส่นี่ สองมือดิ
เก็บ
นั่นแหละ เคลียร์ออก พ่ออันนั้นสร้างมันพ่อแล้วจะอันนั้นมัน พ่อ ได้ทั้งที่แหละเก็บปูนในเละตา ก็นี่แหละ เอาลงลูกนั่นไปเงาลุย
หน่อย
เฮ็ดอันนี้แหละเฮ็ดที่แหละพอ